อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นักเรียนเคารพนับถือนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้คุณครูสุพรรณีด้วยนะคะ และนักเรียนทุกคน มีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิต มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ มีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติทิพย์สมบัตินิพพานสมบัติคิดสิ่งใดสมความปรารถนาแคล้วคลาดจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวงไปไหนก็เป็นที่รักใคร่เมตตาของคนทั่วไปโชคดีทุกคนค่ะ
แต่ว่าที่เพลงที่อ่านแล้วเนี่ยอ่านแล้วก็ได้สักเพลงเดียว เอาเปลี่ยนเป็นคำเรียนพอแล้วกันเนาะก็ให้กันมาเยอะแล้วนะคะ ให้กันมาเยอะแล้วนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่คุณครูให้ไปนะ นักเรียนจะได้ นำไป ปฏิบัติรู้ไหมแต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคุณสองคนก็คือความสุขในวันนี้นะนะดีใจมากที่นักเรียนรู้ที่จะว่าตัวเองควรทำอะไรตอนไหนยังไงก็ขอให้นักเรียนนะคะปีใหม่แล้ววันเด็กด้วยพรุ่งนี้เนาะอาทิตย์หน้าก็เป็นวันครูนะ แล้วก็ให้ยกยอดนะในฐานะครูและลูกศิษย์ก็ขอให้หนูทุกคนนะมีความสุขสดชื่นอย่างนี้บริสุทธิ์สดใสอย่างนี้ตลอดไป นะคะคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาจะต่อมสามมสี่ที่นี่ ก็ขอให้ได้ต่อห้องดีๆอย่างที่ต้องการใครที่ ไม่อยากต่อที่นี่แล้วไปต่อที่อื่นก็ขอให้ได้ในสิ่งที่หวังนะคะและสำคัญที่สุดได้นำเช่นนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากอย่าลืมไปทำกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะแล้วก็ อะไรอย่าง วันนี้ไม่มีอะไรแจกสิ่งที่ครูสองคนแจกก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะแทนน้ำใจนักเรียนอย่าตีเป็นค่าเพราะคงไม่มีค่าเท่ากับสิ่งที่จะทำให้ครูในวันนี้ขอบใจทุกคน